วันนี้จะมา vlog ตอบข้อสงสัยของทุกคนกันค่ะเวลาไปต่างประเทศโบใช้จ่ายยังไงบ้าง
อย่างครั้งนี้นะคะเรามาเที่ยวเกาหลีกันค่ะ
ซึ่งเวลาโบใช้จ่ายจริงๆที่เกาหลีแทบจะไม่ต้องใช้เงินสดกันแล้วค่ะทุกคน cashless society มากๆก็จะเน้นแลกเงินผ่านทางบัตร
เขา
travel card ค่ะ ซึ่งสบายมากๆเลยนี่นะคะก็คือแบบกินคาเฟ่กินอาหารฉ่ำเลยค่ะแถมไปเกาหลีก็ต้องช้อปปิ้ง
ทริป ค่ะ
Olive Young แล้วก็มินิมาร์ทฉ่ำเลยค่ะบอกเลยว่าแต่สนุกมากๆว่าเดี๋ยวนี้ทุกที่ก็คือเขาแตะได้หมดแล้วค่ะทุกคนแทบจะไม่ใช้เงินสดเลยจริงๆ
ค่ะ มาก ส่วนบัตรที่โบใช้นะคะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะกรุงไทย Travel Debit Card นะคะ
เพราะเป็นบัตรที่โบรู้สึกว่าคุ้มมากๆเลยค่ะทั้งเรื่องของ rate เงินที่ดีมากๆใช้แตะรูดถอนจ่ายคือ
จะใช้
flow สุดๆเลยค่ะ ไม่เสียค่าธรรมเนียม 2.5%ในการจ่ายด้วยนะ
ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะคือเราไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยมากๆไปหลายประเทศเลยด้วย
บัตรเนี้ยเขามี rate ให้แลกได้เยอะที่สุดที่เคยเห็นเลยค่ะ มากสุดถึง 20 สกุลเงินเลยนะครอบคลุมถึง 210 ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ซึ่งบางทีเราก็ลืมแลกคืนใช่ไหมเพราะบางทีเนี่ยวันหนึ่งก็ยุ่งมากๆ
แถมเราจะได้ดอกเบี้ยสูงสุด 2.5%ต่อปีเข้าบัญชี Global Saving ด้วยนะคะ
แล้วเราก็เป็นสายช็อปใช่ไหมคะ เวลาไปช็อปไปใช้บัตรตัวนี้โบก็ได้ cashback ด้วยนะสูงสุด 5,000 บาทต่อปีเลยค่ะ
บอกเลยนะคะทุกคนว่าถ้าไปเที่ยวแล้วอยากหาบัตรที่แบบคุ้มที่สุดในตอนนี้ต้องกรุงไทย Travel Debit Card เลยค่ะ ไปสมัครก่อนเลยที่แอป Krungthai NEXT วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย